สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาดูความเป็นอยู่ของพี่ญ่าว่าวันๆน่ะกินอะไรกัน พี่ญ่ากับพี่มิกนะจ๊ะ ก่อนไปดูก็มาดูฤดูใบไม้ร่วง อันสวยสดงดงามค่ะ ฤดูนี้ autumn หรือฤดูใบไม้ร่วงที่นี่เขาเรียกว่า Efterår ก็คือจะอยู่ที่ประมาณปลายเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมนะจ๊ะเพื่อนๆ นั่นแหละ ก็มาดูกันจ้า สวยไหมเพื่อนๆ สีสันสวยสดงดงามค่ะ ฤดูนี้ช่วงนี้ค่ะ ก็พี่ญ่าก็เข้าป่าหาเห็ดบ้างอะไรบ้างตามประสาของพี่ญ่าแหละนะคะ แต่ก็อดที่จะเอาวิธีการกินอาหารในชีวิตประจำวันมาให้ดูว่ากินอะไร แต่ละวันนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนไปดูมาดูต้นแอปเปิลของพี่ญ่าก่อนนะ
Min første æble. Der er fire slags herhen, men nu skal jeg plukke. Tada! Så den anden, den anden en. Det her er meget tynd, ikke godt? Så prøv at se de to stykker her. Så jeg plukker det hele. Det er min æble i 2020. En et år gammel æbletræ. Så.
ค่ะเพื่อนๆก็มาดูหน้าตาของอาหารในแต่ละวันของพี่ญ่าที่พี่มิกทำให้ทานในตลอดมาเลยนะคะ ซอสก็จะอันนี้จะเขาเรียกว่า brun sauce หรือว่าเป็นซอสสีน้ำตาลนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เป็น brown sauce นั่นแหละค่ะ ก็จะทานกับผักก็จะมีเนี่ยค่ะ ก็มีแครอทต้มแล้วก็มันฝรั่งต้มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า frikadelle นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหมูสับนะคะ ที่เอามาทอดนำมาปรุงเครื่องปรุงแล้วก็ใส่พวก herb ต่างๆ พวกสมุนไพรต่างๆของฝรั่งลงไปค่ะ จะหอมมากอร่อยด้วยค่ะ ก็จะทานกับซอส แล้วก็จะทานกับมันฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะทุกคน อันนี้พี่ญ่าจะทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ บางทีก็จะมีเมล็ดถั่วลันเตาด้วยค่ะ แล้วแต่ว่าแต่ละวันจะทานอะไรนะคะ แล้วก็เมนูที่ทานกันประจำเมนูถัดไปก็ จะเป็นเมนูปลาแซลมอนค่ะ เป็นปลาแซลมอนอบนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็พี่มิกเขาก็จะใส่พวกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็น herb ของบ้านเขานั่นแหละค่ะ ของทางยุโรปนั่นแหละ คือใส่หลายอย่างด้วย แต่ที่พิเศษคือจะโรยเกลือแล้วก็ใส่พริกป่นให้พี่ญ่าด้วยค่ะ เพราะว่าพี่ญ่าชอบค่ะ ก็จะเป็นเนื้อปลาแซลมอนนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะอาทิตย์หนึ่งเราจะกินสัปดาห์หนึ่งเราจะกินเมนูนี้1ครั้งค่ะเพื่อนๆ ก็จะกินซ้ำๆๆๆกันอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ เพราะว่า เวลานางไม่ได้ไปขับเรือนางก็จะอย่างเงี้ยค่ะ นางจะเป็นคนรับทำกับข้าวคนเดียว หาปลาแซลมอนส่วนมากพวกพี่ญ่าก็จะอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ herb เยอะๆ ใส่พวกสมุนไพรเยอะๆค่ะเพื่อนๆ ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงค่ะ แล้วก็เมนูต่อไปก็ จะเป็นปลาอีกเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ก็เกี่ยวกับปลาอีกเช่นกันค่ะ ก็จะทำแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรลงไปในปลาของเราในแต่ละงวดนะคะ แต่ที่ทั่วๆไปก็จะมีใบเพสลีย์ค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะ ซึ่งจะขาดไม่ได้ หมากเวอร์บ้านเรานั่นแหละค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าคาบาเนล คาบาเนลนี่ จะไม่ใช่เหมือนเมนูแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างหนึ่ง สังเกตซอสไหม ตัวนี้เขาจะเรียกว่า bearnaise sauce bearnaise sauce ก็คือจะกินกับ มันฝรั่งต้ม แครอทต้มค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาจะกินเขาก็จะใส่จานกินแบบนี้ค่ะทุกคน คือจะกิน พี่ญ่าก็จะกินสลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ ซอสแต่ละอย่างเนี่ย ซอสมันจะมีหลายๆอย่างค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วเนื้อหมูทอดนี่ส่วนมากจะเป็นเนื้อสับหรือว่าหมูสับนะคะ แล้วก็จะมาปรุงเครื่องปรุง แล้วก็จะใส่พวกหอมสับลงไปค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่แหละค่ะ พี่ญ่าก็จะทานเมนูอย่างอีก อันนี้ก็จะเหมือนไฟกาเตล่านั่นแหละค่ะ แต่จะเป็น บางทีก็จะจากหมูสับบ้าง ก็จะทำจากเนื้อสับบ้าง แล้วแต่เราเลยค่ะ
Er det ikke færdigt?
ส่วนซอสก็จะทำแตกต่างกันไป บางทีก็จะเป็น brown sauce บางทีก็จะเป็นซอสที่แบบขาวๆแบบนี้ white sauce นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือพี่ญ่าก็จะกินอะไรที่มันเป็นที่เพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ หน้าตาของอาหารก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าพี่มิกไม่อยู่ เวลาพี่มิกเขาไปเรือใช่ไหมคะเพื่อนๆ พี่ญ่าก็จะทำอาหารอีสานทานค่ะ
De pølser der.
พี่ญ่าจะชอบทานซุปหน่อไม้อะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆค่
Jeg
Man skal da smage dem.
ะ ก็ส้มตำอะไรพวกนี้ แล้วก็ เห็ดแต่พี่ญ่าจะแกงเห็ดไม่เป็น
Jeg tror, det smager sand.
เวลาจะกินทีต้องไปหาน้องจินนี่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาหารเช้าของพวกเรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมเค้กค่ะเพื่อนๆ ขนมเค้กที่แม่ย่า ทำให้มาทานกับกาแฟค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เวลา
Tid, men når man har en rørmaskine, så går det lige.
Ja. Ah, ser godt ud, mamma. Jeg vil rigtig gerne smage, fordi du er dygtig at lave en kage, jo.
Fordi det der dej der, der skal laves, det er æggeblommer og sukker, der skal røres helt hvidt.
Ja.
Ja, og så kommer der til de der mel og bagepulver og det der, der skal i, det skal man sådan, og mælk, det skal man sådan røre i bagefter
Ja, ja.
med hånden. Men jeg kan ikke røre det.
ก็นี่คือชีวิตที่เรียวๆของพี่ญ่าเป็นชีวิตจริงๆเลยนะคะ ยังไงวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ญ่าด้วยนะคะ ทุกๆคน เนาะก็ยังไงเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ